ครับสวัสดีกับ รายการไก่หลับไปนะครับ ก็มาอยู่กับเช้าสุดแสนพิเศษครับ เราจะไปปีนบันไดดูวิวกันสักหน่อย ว้าวเมืองนี้ช่างสวยงามเหลือเกิน วิ่งแบบ part 2เอ้ยฮะไม่ตายดูเลย ครับ เราต้องปีนขึ้นไปบนตึก300ชั้นนี้ เออ เพื่อขึ้นไปตุ๋ยผู้ชายครับ ให้เพื่อนตุ๋ยให้ ฟิบ ไหนเพื่อนกูอะโอ้ไหนมา กูจะตุ๋ยมันก่อนไม่ทันเพื่อนครับเพื่อนมันไวเกินเฮ้ยไอเชี่ยนั่น เฮ้ย ฟิว กูไม่ตายเว้ย ทำไมกูถึงไม่ตายวะกูล็อก ครับวันนี้จะมาหาเรื่องทหารแบบล็อกๆแบง ไอสัตว์ใครฆ่าใครฆ่า อ้าว โทษกูไม่ได้นะ อี อีอี อี อีเออ กล่าวกล่าวเหรอกล่าว เออ อีกคนนึง กล่าวได้ไงเออผมไม่ใช่มีนอี อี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 เอออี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  เฮ้ยไอชิบชิบกว่าเออ ไอเทมกู ตอบกูไอเทมกูมันเอื้อเคยลงไป ซ้ำสึกเออ เฮ้ยมันเว้ย อีซ้ำซ้ำซ้ำ อี อีอีเออ คิดเหรอว่ากูจะยอมพวกมึงพวกไก่ เอาละต้องเก็บไอเทมให้มากที่สุด ใครฆ่าฐานว่าเร็วจริงๆเลย ดาวิพอน ไอสัตว์เอ้ยวิ่งได้ด้วยเท่เท่เท่แม่งโคตรเท่เลย อ้าวเดินถอยหลังไม่ได้เฉย เอาอะต้องเป็นขึ้นไปอะต้องวิ่ง ฉันจะวิ่งวิ่งไป เฮ้ย ป้าผมไม่มีตังค์ เปิดผิดตัวอีกแล้ว ป้าผมไม่มีตังค์จริงๆ ผมมีแต่หมัดอะ อี เออโอ้โหมันไก่หลับง่ายมาก มาครับมาต่อยกันครับ ขอบคุณครับหลวงพ่อ อ้าวพ่องง เออ ผลักกูทำไม เคซิโน อย่ามาซุยกับผม ผมเป็นคนไม่ชอบที่จะ เฮ้ย พวกตัวตลกพระเจ้าจอร์จ เพื่อนกูทั้งนั้นเลยฮะ ไอ้ยาตัวตลก
You make it look easy, Fred.
กูจ่ายมึง7 บาทเลยแล้วกัน เดี๋ยวกูทำให้ดู อย่างไรครับต้องเริ่มขั้นโดยการทำอย่างนี้ก่อน ครับ
I want no part of this.
ไปซื้อใจนี่คนเดียว ต้องให้หัวหน้าใหญ่ของผมคิวอย่างเดียวครับ เก็บ เอา มาครับเราจะไปตีฐานนะครับ มาปุ๊บยืนตรงนี้ครับ เอื้อ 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 มาเซตเซต เซต ซ้ำเหมือน GTA โอ้โหร้ายมาก บึ้ง อย่าเรียกร้องครับอย่าเรียกร้องกัน เป็นเรื่องที่กระจอกมาก มาสิ มันไส้ครับมันไส้ รอด เฮ้ยตังกู หายตังกู ไอ้เชี่ยตัวเงินตัวทองกู ไอ้เชี่ยนี่ไงโอ้เอาไอ้สัตว์ ผ้าไทยละ โอ้ หนักอันเนี้ย โอ้แม่ง โอ้ แล้วไปไอ้ เอาอะ กูไม่เข้าใจมันจะวิ่งบนตึกทำเหี้ยเนี่ย เป็นคนธรรมดาไม่เป็นเลยสัตว์ ไปไหนวะ นี่ห่านี่มันวิ่งไวอย่างกับลิงเลย โอ้ย โหแม่ง ขอตังก่อนขอตังก่อน500
Be caught and terminated quickly. Let the people of Roma freely walk the streets once more, knowing no...
อ่ะกูให้ตังกูให้ตังมึง เอาไป ตัวคืน <laughs> เสียเชี่ย อือ อืม อืออะไรของพวกมึงเนี่ย อะไรอ่ะ อะไร อือ นี่ซ่อม Happy birthday มาเกิดไอ้ลูกหมอนใจแตกเลยวะอกหักเหรอ ไหนอยากดู ACO อกหักวะ
Are you proud to wear those colors?
ไปดู ACO อกหักกัน ACO อกหักหักอก ACO อกหัก สโลว์ทำไม ดูครับมาดูฉาก ACO หักอกอกหักกัน ACO ACO ไม่ที่รักไม่กูจะสับมึง ตายเอาใช้อาวุธไม่ได้อีก กูวิ่งไวกว่ามึงหรือมึงเลือกกูเนี่ย อีเหี้ย ฮะ เฮ้ยตอน ACO หนุ่ม
Thank you for coming.
Of course, of course. Tell me, what can I do?
เฮ้ย
My family's bodies. I can't just leave them hanging from the gallows.
ACO หนุ่ม ฉันจะไม่ ซ้ำคุณอีกต่อไปแล้ว ผมจะไม่ซ้ำคุณแล้ว
Need to give them last rites. Send them on to the next world.
ผม เสียใจด้วย
Capisco.
กูรู้แล้ว
Lead the way, Ezio.
มึงไปไกลซะ
Falling.
ทำ falling
Andiamo. They've already been cut down.
นี่มันอะไรกันเนี่ย
What are we going to do?
ที่แซ่หนังโป๊พระเจ้าจอร์จ
Hide yourself. I'm going to have a little talk with that guard.
เหนือที่ แสดงหนังโป๊
Yeah, there, get it!
Where are the bodies that hung here?
เอาตังกูมา
They've already been taken.
อะไรของมึงเนี่ย
Where? Tell me where they are.
แสดงหนังโป๊ ไง
I don't know.
ไม่ใช่กูไม่รู้
Think they were taking them down to the river, to dump them.
กูยังไม่รู้เลยฮะไม่
No. Cristina, vieni con me.
เอาวิ่งไปกัน แฟบ
Well, I'll be.
ไปไม่ได้ อ๋อ
This
What will you do?
Only one thing to do.
นั่นมันอะไรน่ะ นั่นก็ต้องคน ตายแน่
Kill them.
No, don't do that.
ไม่ไม่ไม่
They did nothing wrong.
ไอ้เหี้ย พวกนั้นทำไง
They follow orders unquestioningly.
กูจะไปรู้ไอ้สัตว์
That makes them.
It's you.
ไอ้เหี้ย
Va bene.
โอ้ยสัตว์ เอ๊ะด่ากูซะใหญ่เลย
I'll sneak behind their backs. Get my family, one at a time if I have to,
เดี๋ยวกู ช่วยมึงเอง เอาไหมเอาไหม
and carry them down to the river.
ดูดู ดูดูนิ้วกู
Be careful.
ไอ้กูคุย
Another mercenary, oddly dressed.
Family ไม่ต้องมองหน้ากูขนาดนั้น เดี๋ยวกูจับโยนแม่น้ำแม่ง ส่งคนครับ เฮ้ยตาสเปนลาวเดอะเติร์ด กูเห็นว่ามันตายน่ะถ้าเกิดมึง เสียงแม่งหื่นชิบหาย ขนคนครับขนคน โอ้ยแม่งนอนแบบนี้อะ โอ้โหแม่งโหดร้ายเกิน ใครทำแม่งวะโคตรเร็วเลยฮะ ไอ้เหี้ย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  ขนคนครับ10 บาทครับคนคนหนึ่ง20เอาครับขายตัว โอ้คนขายตัวไปขายแล้ว อืม
I have to leave the city.
กูจะเล่าเรื่องสมัยก่อนที่กู
Christina,
คริสติน่าเอ้า
I want you to come with me.
ไอสัตว์คนละคน
I want to.
กูทำเหี้ยผิด
But I can't.
กูเปิดทำเหี้ยไอสัตว์เอ้ย
My family.
มากูให้สร้อย
So we'll always be together, Christina.
นี่สร้อยราคา10 บาทฉันให้เธอ
Ezio.
ไอเหี้ยนี่ ยำ หน่อยชิบหาย อ๋อ ไอ้กูอยากได้ชุดนี้ว่ะแม่งจ้าบดีฮะ แม่งจ้าบไอ้เหี้ยแม่งไปซื้อภาคหนึ่งมาเล่นดีกว่าไอ้เหี้ยเสื้อแม่งจ้าบชิบหาย ร้อนร้อนร้อนนิ่ง เออเออเอาไรไรรันเดอะรันนิ่งรันเดอะรันนิ่ง ตามจริงชุดไม่ใช่ชุดนี้นี่หว่า คิดว่าคุณเป็นใครกูต้องย้ายไปใช้อีเกิลสเปียร์ไปก่อน เดี๋ยวมาครับพี่ ไอ้เชี่ยไม่เกี่ยวกับกูเนี่ย
How is he? Where has he gone?
การซ้ำมัน เกือบแล้วมึง แค่อยากใช้อีเกิล
By your acts.
อีเหี้ย เอ้ยนี่ไง ไอ้เหี้ยมันยากขนาดนี้วะ กินนารีกินนารีกินกะหรี่กินกะหรี่ ไอ้เหี้ยแล้วกูต้องทำยังไงต่อวะเนี่ย กู
I'd better get back.
นี่ ขัดขวางเวลาสนุกของกูอยู่ได้เอง ใส่เชี่ยกูหนาวะ เฮ้ย ไม่ใช่ นี่ไงเนี่ยใช่ใช่